หาซื้อหมูยออุบลกลับบ้านนะครับ เจอร้านนี้หมูยอดาวเงิน เจอปุ๊บซื้อปั๊บ แต่ว่าเดินอีกสักพัก เจอร้านหมูยอดาวทอง ก็เลยจัดมาอีกแข้งครับ สรุปคลิปนี้หมูยอดาวเงินปะทะหมูยอดาวทอง <laughs> มาแกะหมูยอดาวทองก่อน อ๋อเขาห่อพลาสติกมาด้วย ส่วนนี้หมูยอดาวเงินอ่าความแตกต่างแรกครับ หมูยอดาวเงินไม่ได้ห่อพลาสติกส่วนรูปร่างหน้าตาขนาดผมว่ามันใกล้เคียงกันนะ ซึ่งผมก็เอาไปต้มนะครับ มาลองหั่นดูหมูยอดาวทอง รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะ ส่วนหมูยอดาวเงินหั่นออกมาแล้วเป็นงี้อ่ะลองกินเลยแล้วกันหมูยอดาวทอง ก็เด้งๆหนึบๆพริกไทยเข้มข้นประมาณนี้ หมูยอดาวเงิน หมูยอดาวเงินนุ่มกว่าครับคือดาวทองอ่ะออกไปทางเด้งๆเนื้อแน่นครับ แต่ว่าดาวเงินเนี่ย นุ่มเคี้ยวง่าย รสชาติคนละแบบก็ถ้าถามผมนะ ซื้อเป็นของฝากอะซื้อดาวทอง เพราะเขามีความเป็นเอกลักษณ์ แต่ซื้อกินทุกวันน่ะน่าจะดาวเงินนะ มันกินง่ายเคี้ยวคล่องอะก็ต่างกันนะครับ ดีกันคนละอย่างจะดาวเงินหรือดาวทองก็ได้ หมูยออุบลเหมือนกัน